วันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขอนำส่งการแบ่งปันเกี่ยวกับคัมภีร์เต้าเต๋อจิงบทที่ ห้าสิบเจ็ด และคำอำนวยพรในเดือนแห่งการเกิดใหม่ วัตถุประสงค์ของการปกครองด้วยอู๋เหวย ตัวอย่างด้านตรงข้าม และวิธีการ ข้ารู้เหตุผลได้อย่างไร เพราะทั่วหล้ามีข้อห้ามมากหลาย ปวงชนจึงยิ่งอดอยาก ปวงชนมีอาวุธมาก ชาติจึงยิ่งมืดมนสับสน คนละโมบยิ่งฉกฉวย ความชั่วร้ายจึงเกิดขึ้นมากมาย กฎหมายมากเข้มงวด โจรผู้ร้ายจึงเพิ่มทวี ดังนั้นอริยบุคคลกล่าวว่า ข้าอูเหวย ปวงชนจึงเปลี่ยนแปลงเอง ข้าไม่ก่อปัญหา ประชาจะมั่งคั่ง ข้าสงบนิ่ง ปวงชนจึงสุภาพเรียบร้อย ข้าไร้ทยานอยาก ปวงชนจะเรียบง่าย ในบทนี้อธิบายถึงวัตถุประสงค์ของการปกครองด้วยอูเหวย ตัวอย่างด้านตรงข้าม และวิธีการไว้ละเอียดมาก วัตถุประสงค์ของการปกครองด้วยอูเหวยคือ ปกครองประเทศด้วยความเที่ยงธรรม ชนะด้วยกลยุทธ์ และปกครองทั่วหล้าโดยไม่ก่อปัญหา แต่ปัญหาที่เกิดจากการจงใจกระทำ คือทั่วหล้ามีข้อห้ามมากหลาย ปวงชนจึงยิ่งอดอยาก ปวงชนมีอาวุธมาก ชาติจึงยิ่งมืดมนสับสน คนละโมบยิ่งฉกฉวย ความชั่วร้ายจึงเกิดขึ้นมากมาย กฎหมายมากเข้มงวด โจรผู้ร้ายจึงเพิ่มทวี วิธีพื้นฐานในการแก้ไขปัญหาคือ ข้าอูเหวย ปวงชนจึงเปลี่ยนแปลงเอง ข้าไม่ก่อปัญหา ประชาจะมั่งคั่ง ข้าสงบนิ่ง ปวงชนจึงสุภาพเรียบร้อย ข้าไร้ทยานอยาก ปวงชนจะเรียบง่าย ตอนที่สองจะแบ่งการอธิบายออกเป็นสามประเด็นดังนี้ ประเด็นที่สี่ การปกครองทั่วหล้า จำเป็นต้องปฏิบัติตามกฎของทั่วหล้า ประเด็นที่ห้า ทั่วหล้าสงบสุขคือ ความมั่งคั่ง เป็นเต่าที่ยิ่งใหญ่ และเป็นคุณธรรมสูงสุด ประเด็นที่หก ศึกษาประยุกต์ใช้คัมภีร์เต้าเต๋อจิงให้ดี ชีวิตจะเปลี่ยนแปลงไปตามรูปแบบการคิด อาจารย์เจ้าเมี่ยวกัว วันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เผยแพร่วันที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบห้า